รบกวนออกด้วยค่ะ
เห็นด้วยเหรอครับเขาเป็นต้นไม้นะ
ฉันเป็นต้นไม้เอ้ยเอ้า โอ้ยสภาผมขอฟังนิดเดียวเองผมไม่ได้ทำอะไรก่อความเดือดร้อนอะไรเลยไม่ผมไม่ได้ก่อความเดือดร้อนเลยผมก็อยู่มุมของผมดีๆเนี่ยผมยังไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครเลยนะเอาสภา
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เว้ยอย่าหาผมขู่
เข้าไปฟังไม่ได้
เปิดประตูให้ผมเดี๋ยวนี้
อ่าไหนครู
เฮ้ยผมเป็นหมอครับผมผมเป็นหมออาสาครับผมเข้าไปฟังได้ครับผมเรียนกับหมอปลามาครับ <laughs> เอาดิแน่จริงก็อุ้มผมดิแน่จริงก็จับไม่ได้ดิเอาดิเอาดิ <laughs> เฮ้ยผมแค่ขอฟังเองเฮ้ยผมล้ำแน่สภาเมืองตัวเลขแค่นั้นแหละแม่แม่ผมบอกผมฟ้องแม่แม่แน่ทำไมผมถึงฟังไม่ได้ผมไม่เข้าใจ
เอ้ยพี่พัมกิน เกี่ยวอะไรเราไม่ใช่คนในแก๊งเขาเราจะไปฟังไม่ได้
ไม่แล้วมันเป็นอะไรอ่ะมันก็แค่แบบรับรู้ไว้แล้วก็แค่คนไทยเท่านั้นเองอ่ะความอยากรู้อยากเห็นในตัวผมมันแค่ก่อตัวขึ้นมาได้จะเอาแบบนี้ใช่ไหมเราจะกีดกันกันขนาดนี้แล้วก็แบบนี้ก็ได้วะ กิ้วกิ้ว
ว่า
เฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้ไก่ ไอ้เวรเอ้ยโอ้ ทำไมวะไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้นักหนาวะเนี่ย